เกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายและฝั่งของกรรมาธิการเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างนะคะวันนี้พูดคุยกับคุณณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ค่ะท่านเป็นสสกทมของพรรคก้าวไกลนะคะในฐานะประธานกรรมาธิการสวัสดิการสังคมสวัสดีค่ะ
ครับ อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณศักดาคุณจิมาครับ
ค่ะก็ติดตามท่านในเรื่องของความคิดเห็นเรื่องการแก้กฎหมายที่สังคมเรียกร้องกันหลายรอบแล้วเหมือนกันวันนี้ก็เลยอยากจะมาย้ำกันอีกสักทีนึงนะคะพอเป็นเคสแบบนี้ยก
ครับ
case study ของป้าบัวผันมาแล้วนะคะทางกรรมาธิการของเรานี่หลังจากนี้จะเดินหน้ายังไงต่อดีคะกับประเด็นนี้ค่ะ
ครับก็แน่นอนครับเราเมื่อวานนี้ที่ประชุมคณะกรรมาธิการเราก็ได้พูดคุยถึงเรื่องแนวทางที่สังคมได้เรียกร้องในส่วนของการแก้ไขข้อกฎหมาย
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เนี่ยก็ยังระบุอยู่ว่าในส่วนของการกระทำความผิดของผู้ที่กระทำความผิดอายุไม่เกิน สิบสอง ปีนั้นเนี่ย ตัวบทลงโทษเนี่ยทางท่านผู้พิพากษาก็สามารถลงโทษที่ คุมขังอยู่ในสถานสถานพินิจได้เพียงแค่ถึงอายุ สิบแปด ปีนั่นหมายความว่าถ้าเกิด เด็กอายุ สิบสอง ใช่ไหมครับที่กระทำความผิด
ค่ะ
อืม
ก็ยังอยู่ได้อีกหกปีก็คืออยู่ในสถานพินิจเต็มที่ก็คือหกปีเพราะฉะนั้นเนี่ยโทษมันอาจจะต่างกับเคสของผู้ใหญ่มากนักแต่ว่ากระบวนการในการกระทำความผิดหรือวิธีการในการกระทำความผิดนั้นเป็นวิธีการและกระบวนการที่สังคมรับไม่ได้
อืม
ครับ
อืม
และในหลายในหลายๆครั้งมีการกระทำความผิดโดยโดยเด็กที่ เรียกว่าสังคมยังเคลือบแคลงสงสัยถึงถึงบทลงโทษพอมาเคสป้าบัวผันเนี่ยก็เลยมีข้อวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากในเรื่องของบทลงโทษแต่
อืม
ค่ะ
แน่นอนว่าในส่วนของตัวบทกฎหมายที่จะแก้นั้นเนี่ยมันต้องบังคับใช้กับกับ ทุกคนทุกหมู่เหล่าทุก
อืม
ทั้งประเทศนะทุกพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการแก้กฎหมายก็ต้องรอบคอบที่สุดนะครับในเคสนี้เองก็ดีก็คือว่าในส่วนของผู้กระทำความผิดยังยังคงเป็นเยาวชนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าพฤติกรรมเนี่ยมีการกระทำความผิดซ้ำซากก็คือมีการกระทำความผิดจนจนคุ้นชินแล้วนั่นหมายความว่าการกระทำความผิดครั้งแรกๆอาจจะยังไม่เคยถูกรับโทษหรือไม่มีกระบวนการในการช่วยเหลือไม่ให้รับโทษหรือไม่จนกลายเป็นน้องๆเยาวชนกลุ่มนี้คุ้นชินในการกระทำความผิดและก็กระทำความผิดรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือบทลงโทษของในประเทศไทยในเรื่องของผู้ปกครองก็ยังคงมีโทษในทางแพ่งอย่างเดียวนะครับยังไม่มี
ค่ะ
เขียนไปกว้างอย่างต่างประเทศที่ที่ลงโทษไปถึงจำคุกพ่อแม่ด้วยในฐานะที่เลี้ยงดูดูแลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยกฎหมายเราอาจจะยังไปไม่ถึงตรงนั้นนะครับในส่วน
อืม ครับ อืม
ค่ะ
ของการแก้กฎหมายเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นปลายทางที่ที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแต่ทางคณะกรรมการก็ไม่นิ่งนอนใจแต่ว่ายังคงต้องมีความรอบคอบมากกว่านี้คือต้องมีการเชิญคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นท่านอธิบดีกรมกิจการเด็กกระทรวงตัวแทนจากกระทรวงพมหรือตัวแทนจากหน่วยงานภาคสังคมต่างๆที่ ที่มีความคิดความเห็นและก็มีประสบการณ์ในด้านนี้มามาพูดคุยกันมากขึ้น
อืม
เราสังเกตได้ว่า
ค่ะ
การแก้อายุเด็กเนี่ยมันมีการแก้มาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแก้จากสิบ
อืม
เป็น สิบสอง นะครับวันนี้มีการเรียกร้องร้องร้องเรียกให้ให้แก้ลดลงจาก
อืมอืม
สิบสอง
อ่า
เหลือ สิบ เหลือ เจ็ด เหลือ แปด
ค่ะค่ะ
ผมคิดว่าในในส่วนของอายุเนี่ยตัวเลขเนี่ยไม่ได้สำคัญเท่ากับผลของการกระทำเช่น
อืม อืม
อ๋อ
เราไปดูเรื่องผลของการกระทำดีกว่าว่าเด็กไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่หากมีการกระทำที่ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
อืม
ไม่ได้ประมาทพลาดพลั้งตื่นมาไม่ได้ตั้งใจทำผู้อื่นเสียชีวิตแล้วแล้วสำนึกผิดอันนั้นอีกเคสหนึ่งแต่ถ้าเกิดเป็นพฤติการพฤติกรรมที่คุ้นชินต่อการกระทำความผิดและทำความผิดวนเวียนซ้ำซากแถมมี วิธีการที่ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายยังยังมีการไปอำพรางศพไปอะไรต่างๆซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยสังคมรับไม่ได้เพราะฉะนั้นบทลงโทษควรเปิดโอกาสให้กับทางท่านผู้พิพากษาเหมือนเหมือนที่ผมให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวานนี้ว่า
อืม ค่ะ อ๋ออ่าอ่าเมื่อวานค่ะ
อืม
ถ้าใช่ถ้าเกิดเป็นขนาดนั้นเนี่ยอาจจะต้องรับโทษเทียบเท่าผู้ใหญ่ด้วยซ้ำเพราะว่าเคสกระทำนั้นรุนแรงเกินไป
อืม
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 ค่ะซึ่งจริงๆถ้าฟังคุณณัฐชาเองเนี่ยคือก็ยังมองว่าว่าการแก้กฎหมายมันก็ยังห้าสิบห้าสิบเพราะว่าเราต้องดูบริบทเด็กทั้งสองกลุ่มด้วยเหมือนกันแต่เราสามารถแบบมาแก้ไขและใส่เป็นแบบบทเฉพาะกาลอะไรแบบนี้ได้ไหมคะ
ใช่ ครับใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดจะจะแก้ในในส่วนที่ที่พี่น้องประชาชนวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ในขณะนี้นั่นคือต้องต้องมีกอ่าเรียกว่าการไปดูในส่วนของผลของการกระทำความผิดนั้นให้มากขึ้นเช่น
อืม อ๋ออืม
คือเจตนารมณ์ของกฎหมายฉบับนี้เนี่ยต้องการให้เด็กที่ไม่ได้ตั้งใจกระทำความผิดผิดพลาดพลั้งเผลอไปกระทำความผิดนั้นไม่ต้องโดนตราบาปไปตลอดชีวิตไม่ต้องไปอยู่เรือนจำไม่ต้องถูกติดคุก
อ่า ค่ะ อ่าอ่า
และก็ไม่ต้องถูกลงโทษสถานหนักเพราะว่าเด็กยังคงมีชีวิตที่จะต้องอยู่บนโลกนี้อีกอีกยาวนานเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายไม่ต้องการสร้างตราบาปให้ให้ให้กับเด็กกลุ่มนี้
อืม ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยเจตนารมณ์มันเป็นเจตนารมณ์ที่ดีอยู่แต่ว่าในส่วนของการกระทำความผิดในแต่ละครั้งในแต่ละเหตุการณ์มันแตกต่างกันออกไปนะครับ
อืม
ผมผมถึงบอกว่าถ้าเกิดมันมันไม่ทำโดยไม่ได้ตั้งใจอันนี้ก็โอเคเข้าเข้าเข้าหลักเจตนารมณ์ของกฎหมายตัวนั้นได้เลย
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมันกระทำความผิดกันจนคุ้นชินคุ้นเคยนั่นต้องไปดูนะครับว่า ทางทางเจ้าของคดีนะไม่ว่าจะเป็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและอัยการเจ้าของคดีสามารถเขียนสำนวนไปถึงทางท่านผู้พิพากษานะให้ให้รับโทษในอัตราที่สูงสุดเท่าที่สามารถกระทำได้
อืม
อ๋อก็คือเขียนกำกับไว้แบบนั้นเลย
อืม
ครับ
อืม
อืม
หมายถึงว่าเป็นเคสเอ่อแต่ละเคสมีความแตกต่างก็คือสามารถดำเนินการในสำนวนคดีตรงนั้นเพื่อเอ่อบอกไปยังหรือว่าแจ้งไปยังผู้พิพากษา
ครับ ใช่ ใช่
ไม่จำเป็นจะต้องมาแก้ภาพใหญ่ของกฎหมายตรงนั้นก็ได้
อืม
ครับในในส่วนของภาพใหญ่ถ้าจะให้คล่องตัวขึ้นแล้วก็ ตรงตามที่สังคมต้องการอยู่ในขณะนี้คืออาจจะต้องมีการ เพิ่มในส่วนของ ในส่วนของผลของการกระทำเช่นอันไหนที่มันร้ายแรงเกินไปทำรุนแรงเกินกว่าเหตุเกินกว่าอายุเกินกว่าที่จะ
อ่าขอบคุณกันค่ะ อืม
รับได้เช่นส่งผลกระทบให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะ
อืม
แล้วก็ไม่มีพฤติการพฤติกรรมที่สำนึกต่อการกระทำความผิดและยังคงมีการที่จะไปวางแผนในการอำพรางศพหรืออำพรางความผิดอีกเนี่ยอันเนี้ยเป็นพฤติการพฤติกรรมที่เกินเด็กเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องไปไปดูในเรื่องของบทตรงนี้นะครับแต่ส่วนเรื่องของอายุเนี่ยยังยังไม่เห็นด้วยที่จะไปปรับลดไปมา
อืม อืม อืม
อืมค่ะนะคะซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเราจะมีการประสานกับทางเจ้าหน้าที่ที่เขาเกี่ยวข้องอย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
ใช่
โดยตรงไหมคะ
ใช่ครับก็คือในเรื่องนี้ต้องทำงานร่วมกับทางกระทรวงพมนะครับทางท่านอธิบดีกรมกิจการเด็กมามาร่วมพูดคุยหรือแม้กระทั่งองค์กรภาคประชาสังคมต่างๆที่ทำงานร่วมกันเพราะเราต้องการความคิดความเห็นที่แตกต่างหลากหลายและก็รอบด้านเพราะว่าการแก้กฎหมายเป็นเรื่องละเอียดอ่อนโดยเฉพาะกฎหมายที่เกี่ยวกับเด็กด้วยนะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะอืม
มันก็มีทั้งมิติของการลงโทษแล้วก็มิติของการเขาเรียกว่าความเปลี่ยนแปลงไปของสภาพสังคมโดยเฉพาะเด็กอันนี้มันก็ต้องหน่วยงานที่เกี่ยวกับเยาวชนอันนี้ก็ต้องก็ต้องมีการแก้ไขกฎหมายเหมือนกันหรือเปล่าตรงนั้นนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับถ้าเกิดเราเปรียบเทียบเหตุการณ์นี้นะครับมีต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำวันนี้ปลายน้ำคือตัวบทกฎหมายที่ไปบังคับใช้
ครับ
กลางน้ำก็คือกระบวนการยุติธรรมที่จะไปดำเนินการในในส่วนของเรื่องนี้ส่วนต้นน้ำก็คือในเรื่องของสภาพครอบครัวนะ
ครับ
อืมครอบครัว
บริบทครอบครัวบริบทสังคมของเขา
ใช่ค่ะ
อืม
เนี่ยส่งเสริมให้เขากระทำความผิดหรือไม่อันนี้เราก็ต้องไปดูตั้งแต่ต้นน้ำเลยว่ามันจะต้องแก้ไขอย่างไร
ค่ะ
อืม
อืมค่ะเออนี่ก็
ครับ เพราะว่าอ่าเหมือนว่าในทางวิชาการของเยาวชนหรือว่าเด็กตอนนี้เนี่ยการเติบโตของเด็กตอนนี้ก็ถือว่าวัยวัยสิบบวกลบสองนี่มันถือว่าเป็นเป็นแบบเขาเรียกว่ามีความรู้ความมีความสามารถแล้วใช่ไหมฮะหมายว่าแบบโตแล้วอะไรเงี้ย
อืม
คือในโลกในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีพฤติการพฤติกรรมเลียนแบบหลายๆอย่างอาจจะเลียนแบบผู้ใหญ่เลียนแบบคนในครอบครัวหรือเลียนแบบสื่อ
อืม อืม
ที่ ตัวเองเสพเป็นประจำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปดูในพื้นฐานของครอบครัวด้วยว่าครอบครัวผู้ปกครองเป็นอย่างไรและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเคสนี้เนี่ยโดนตั้งคำถามตัวโตๆในสังคมเลยเพราะว่าเป็นครอบครัวเจ้าหน้าที่ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ไปดูเรื่องความถูกผิดของพี่น้องประชาชนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม อืม ครับ
เกิดคนในครอบครัวมากระทำความผิดที่รุนแรงขนาดนี้เนี่ยมันต้องดำเนินการอย่างไรอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลนะครับ
อืม อืมครับ
อืมค่ะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราน่าจะต้องติดตามประเด็นนี้กันต่อ
อืม
ครับ
ค่ะคุณณัฐชาคะวันนี้ต้องขออนุญาตรบกวนเวลาเพียงเท่านี้ก่อนขอบพระคุณนะคะวันนี้มาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้มุมมองที่น่าสนใจมาก
ครับ ครับได้ครับ ครับ
ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับได้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์นะคะสสพรรคก้าวไกลใน